你好สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากล้าจะพาทุกคนไปเที่ยวไต้หวันพร้อมๆกับพวกเราครับ โดยเมืองแรกที่เราจะไปกันก็คือเมืองกี่ลัง เอ้ย กี่ลุง เอ้ย จีหลง เอ้ย ถูกแล้วครับ สถานที่แรกของเมืองจีหลงคือเจิ้งปิงหยูกังเจิ้งปิง Fishing Harbor นะครับ เรานั่งรถไฟ TRA จากไทเป Main Station ไทเปเชอจ้านมาลงที่สถานีรถไฟจีหลง หลังจากนั้นนั่ง Grab จากสถานีรถไฟจีหลงมาลงที่เจิ้งปิง Fishing Harbor 100กว่าหยวนนะครับ นั่ง Grab มา 4 คนนะครับ เจอนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับ เลยหารกันตกคนละไม่กี่หยวน โชคดีมากๆเลยอ๋อสำหรับใครที่หิวที่นี่นะครับ แนะนำเดินไปอีกนิดนึงจะเจอร้านอาหารราคาถูกมากๆเลยครับ นี่คือรถไฟที่เรานั่งไปจีหลงครับ เขาเรียกว่า local train นั่งสบาย แอร์เย็น ให้ความรู้สึกเหมือนรถไฟ MRT บ้านเราเลยครับ
Vlog ปะทะ vlog ปะทะรีวิวครับ แบบวิวแบบเรือเอยน้ำเอยแล้วก็เห็นตึกนะครับ
จากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราเดินต่ออีก 10 นาทีก็จะถึงเหอผิง Island Park เหอผิงเต่ากุ้งหยวนครับ วิวก็จะสวยมากๆเลยศาลาแลนด์มาร์กก็คืออันนี้เลยครับ
ถึงแล้วครับเหอผิง กุ้งหยวน Island นะครับ นี่ราคาตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปซื้อตั๋วกันนะครับ
ร่มเป็น item ที่ดีมากๆเลยสำหรับฤดูร้อนครับ
เสียค่าเข้าไป 60 หยวนนะครับสำหรับนักเรียน ตาดา นี่ครับเราก็มา นี่นะครับหินตะปุ่มตะปำ
พวกนี้ที่มีรูปร่างเช่นนี้นะครับ ก็เกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคน ความสวยงามของธรรมชาติ
เมื่อชมความสวยงามของเหอผิง Island Park เสร็จแล้วนะครับ เราก็หิว เราก็เลยนั่ง Grab ไปหาของกินแถวปาโต้จื
วันนี้นะครับเราก็มาสั่ง มาม่านะครับเสี่ยวหลี่ มาม่านี่ครับมาม่าที่เราสั่งมา145 หยวนเป็นเราสั่งเป็นมาม่าต้มยำกุ้ง
พอกินเสร็จเราก็ไปปั่นปลาปักกระเป้าต่อ หลายคนคงงงว่าปั่นปลาปักกระเป้าคืออะไรนะ
นี่นะครับ
งั้นไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับเราก็มาปั่นปลาปักกระเป้าแล้วกันที่ปาโต้ซื่อนะครับ นี่คือวิวเริ่มต้นนะครับ รถที่เรานั่งเนี่ยเป็นคันสีฟ้า แล้วก็ คันตรงหน้าเนี่ยเป็นคันสีเหลืองนะครับ แบบ ตอนนี้เราก็ปั่นมาได้ก็แป๊บหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นวิวข้างทาง แล้วก็มีวิวทะเล อ้าวรถบัสละ มีวิวทะเล นี่นะครับวิว ทะเล ของปาโต้จือ so cute
เอา
อะไรฝนตกก่อนฝนตกตรงไหนก่อน
เรน คุณแกง
แล้วที่นี่ก็คือแดดสุด นกเขาว่าอะไรเอ่ย
หน้าไม่คม
QR code
หน้าไม่คม คมไม่คาย
อะไรอ่ะเฮ้ย ทะเลทะเล กำลังจะเข้าอุโมงค์ ทะลุมิติแล้วครับ ว้าว
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าจะมีเลยนับเอ๊ะพัดลมให้หน่อย อ้าวอย่างเสียแล้วนะ
โคตรเท่ มันเย็นหรอไว้ข้างนอก
เออ
สวยอะสวยสวยสวย ว้า
มันเร่งความเร็วเหรอนี่
เธออะไรปั่น
ไม่มันลงทวน
อ๋อ เชด
อุ้ยโซดาโซดา
เย็นด้วยอ่ะ โลกแห่งความเป็นวัว เฮ้ย
อันนี้มันลงอันนี้มันลง
หัวใจครับ so cute
บ้างครับ สวยใช่ไหมล่ะครับ แต่ตอนฤดูร้อนเนี่ยร้อนมากๆเลยนะครับ แนะนำให้พกพัดลมพกพามาด้วย ผู้ที่สนใจสามารถจองได้ทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ จะจองเที่ยวเดียวแบบเรา หรือจองแบบไปกลับก็ได้หมดเลยครับ จะขึ้นได้ทั้ง2สถานีเลยนะครับ ทั้งสถานีปาโต้จือแล้วก็สถานีเซินอ้าวนะครับ ตรงที่เซินอ้าว Station เราข้ามถนนไปรอรถเมล์เพื่อกลับไปที่สถานีรถไฟจีหลง จีหลง Station ก็รอสักพักเลยครับ ตกกลางคืนเราก็นั่งรถเมล์มารับประทานอาหารค่ำที่หนิงเซี่ยเย่ชื่อครับ
อ้าวย่า มีอะไรที่เติมไม่เอาปะ
เนื้อย่างตามเย่ชื่อตลาดนัดกลางคืนไต้หวันเด็ดมาก อร่อยมาก
ร้อนมากเหมือนอยู่ไต้หวันนะก็คือแบบไต้หวันของแท้เลย
เธอก็ต้องเอาเสียงนี้ไปลงอีกเหรอ
ใช่ไต้หวัน ไต้หวัน
บนดิน
มันดิ้นแบบว่า
อยู่ตายวันจะร้อนนั่นแหละ
<laughs> ก็วันเย่งเต็มเต็มเลยนี่ก็ระหว่างที่รอรถนะครับ เราจะมาให้ดูถังขยะที่ไต้หวันนะครับเขาแบบว่าต้องแยกขยะด้วยก็จะมีที่ปาน เลอเซอร์ อันสีดำนะครับ แล้วก็เป็นอุยโซรีไซเคิลถ้าใครจะมาที่ไต้หวันเนี่ยก็คือแบบต้องแยกขยะด้วยนะครับ ตุ้ยมา
ด้วยด้วยด้วย
อ่ะเต้ยเต้ยเต้ย รถไฟมา โอเคครับ รถไฟมาแล้วเราจะให้ดูรถไฟกันนะครับ ก็มีดนตรีแบบมันๆให้ฟังแล้วบอกเฮ้ยรถจะออกแล้วนะ มีแบบรถมีดนตรีแบบโยกไปโยกมานิดนึงก่อนออก แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ของเรา
อ่ะแล้วคุณสอนคุณให้เขาไปตุ้ยก็อะไรวะที่เราสอน
เบรกตุ้ย
ไปตุ้ย
เบรกโต้เว้ย
เออเบรกตุ้ย
เบรกโต้เว้ยภาษาไต้หวันแปลว่าไม่รู้ไม่รู้ควรสอน เนี่ยครับเราอยู่ไทเป เดี๋ยวเราลงมาตื้อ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 ผ่านซินจูตื้อตื้อตื้อเราจะลงตรงนี้ไถจง แล้วส่วนปลายทางอยู่ตรงนี้ครับ
ไถจง จงแปลว่าตรงกลางนะครับ ไถจงก็คือเมืองทางตอนกลางของประเทศไต้หวันครับ
รถเราของจริงมาแล้วนะครับ ขบวนที่2นี่นะครับเราก็ขึ้น มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวิวยังไม่มี โชคดีมากได้นั่งติดหน้าต่างเลยวิวยังไม่มีเพราะว่าเรายังอยู่ใต้ดินนะครับ ถ้าขึ้นไปบนดินแล้วจะให้ดูวิวแบบเร็วๆ ถึงไถจงแล้ว
โอเคเรามาอ่านชื่อเมืองกันดีกว่า เมืองนี้ชื่อว่า ไถจง ไม่ใช่ไถจุง ไถชุงนะครับ ต้อง
ไถจง
ส่วนการจองรถไฟฟ้าความเร็วสูง หรือภาษาจีนเรียกว่าเกาเถสามารถจองผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะบอกราคาเรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็รอรถไฟครับอยู่ที่ชินอูรื่อ เดี๋ยวรอไถเถี่ยเข้าเมืองอีกประมาณ7 นาทีเดี๋ยวรถไฟก็มาครับขึ้นรถไฟแล้วครับเดี๋ยวรอรถไฟออก นี่ local train
พวกเราพักแถวไถจงหัวเชอจ้านไถจง Train Station นะครับ การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกเลยครับ ตอนนี้6โมงเย็นเรานั่งรถเมล์มาลงที่สถานีซินกวางเป็นห้างญี่ปุ่นนะครับ เพื่อที่จะไปไถจงเกอจี้หยวนหรือไถจง Theater
นี่นะครับป้ายรถเมล์ที่เราลงเมื่อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรถเมล์ปกติ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นรถเมล์แบบ BRT เป็นโรงละครโรงเพลงเมืองไถจงเลยครับ เนี่ย วันนี้นะครับเราก็
แล้วไงต่อ
มาที่ชุนสุยทางนะครับมาถึงชานมเจ้าแรกของโลกนะครับ นี่เราก็สั่งหมั่นโถมาด้วยเดี๋ยวจะมาดูว่าอร่อยหรือเปล่าเป็นไงบ้างครับ
อืมก็อร่อย
อร่อย เนื้อไข่มุกเป็นยังไง
ไข่นกอร่อย
แบบนุบหนับ
แบบ
แล้ว
หนุบหนับนุ่ม
แล้วรสนมอ่ะ
ไม่หวานเกินหวานพอดีอันนี้เป็นความหวานเป็นเปรี้ยวจุน
อืม อืม
ไม่หวานเกินแล้วก็ไม่จืดเกินไปไข่มุก
อร่อย
เล็กพอดีอ่ะนุ่ม
นี่คือมันโถคือมันโถอะไรมันพิเศษยังไงเอ่ย พิเศษยังไงเอ่ยครับ
ไม่ยังไงแต่แค่แบบไปทอดมันจะอร่อย
อ๋อแล้วก็จิ้มกับ
นมข้นหวาน
อืม
หนึ่งสองสามช้อน
早安 สวัสดีเช้าวันใหม่จากนครไถจงครับ วันนี้พวกเราตื่นเช้าเป็นพิเศษ ตื่นตอน6โมงเช้า ได้ถือโอกาสมาเดินเล่น พบว่าที่นี่เช้าไวมาก เมืองสวย มินิมอลมากครับ แต่แค่ตอนเช้าตรู่อากาศก็ร้อนมากๆเลย
อย่างเท่เลย มากแปลว่าช้า
สายๆ เราเดินมาขึ้นรถไฟที่ไถจงหัวเชอจ้านหรือไถจง Train Station เพื่อไปต่อ MRT ต้าชิง
ครับต้าชิง จะได้ขึ้นแล้ว
ไถจงเป็นเมืองใหม่ของไต้หวัน การเดินทางไม่ได้สะดวกเท่าไทเป รถไฟฟ้าก็ยังมีแค่สายเดียว ความถี่ของขบวนก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่มีก็ดีกว่าไม่มีครับ <laughs>
เติมแล้วครับล้านหนึ่ง
ร้านดอง
เนี่ยครับเราใช้ฝึกภาษาจีนนะครับ
正在加值，
มองไว้ตรงนี้
加值成功。
เอ๊
点击。
แค่ MRT ยังไม่ถึง ต้องปั่นจักรยานตอนร้อนๆอีก ทุกคนดูดวงอาทิตย์สิครับ ก็เพราะว่าเรามาตอนเที่ยงนะครับ เดินเล่นในสวนไม่ไหวจริงๆ เลยไปที่ Tourist Information 游客中心เขาก็แนะนำให้ฟังครับว่าสวนที่นี่เป็นยังไง แล้วเขาก็บอกว่าข้างในมีนิทรรศการให้ชมนะ เราก็ไม่รอช้าเข้าไปชมกันเลยครับ
ได้ boarding pass ไหน เย้น่ารักมาก
อันนี้ห
โอเคจ้ะ
ลินเคอผู้โดยสารเคอเฉิงเฉิงเคอ
เออ
อันนี้ของคุณหลี
ลีลูเก้ครับ
หลีลูเคกับหลินลูเค พ่อกับแม่เป็นเค ตำรวจครับวันนี้เราจะพาท่านผู้โดยสารไป ท่าอากาศยานสนามบิน
ฟัง
เถาหยวนนะครับ
โอเคครับ
เราจะมุ่งหน้าสู่จากสุวรรณภูมิ จะใช้เวลาการบินประมาณ3ชั่วโมง40นาที
อืม
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน รัดเข็มขัดนิรภัยแต่หากอย่างไรเราก็อยากให้ทุกท่านรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ต้องพูดภาษาจีนด้วย จีนภาษาจีน
各位旅客，现在我们的飞机马上就起飞了。
โอเค ลูเก้
各位旅客，ตอนนี้นะครับ เครื่องของเรากำลังจะถึง
ครับลูเก้
หางงอกหมดแล้วมั้งข้างหลังผู้โดยสาร
ตอนเย็นเราปั่นจักรยานจากที่พักมาที่เส้นทางเดินริมน้ำยานากาวะ อยู่แถวไถจงหัวเชอจั่นหรือ Train Station ครับ บรรยากาศที่นี่ดีมาก
นี่ น่ารัก ก็เราจะมากินร้านไอติมมิยาฮาระนะครับ เพื่อนคนญี่ปุ่นบอกว่ามิยาฮาระแปลว่า คนตา เดี๋ยว เราไปกินที่นี่เดิน
อยู่ตรงข้ามเส้นทางเดินริมน้ำเมื่อกี้เลยครับ
ได้มาแล้วครับ ไอติมจากร้านมิยาฮาระ ราคา 200 หยวนนะครับ เดี๋ยวมาชิมว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อยมาก เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง อันเนี้ยอ่ะอันนี้หวานเกิน
อร่อย ตอนนี้เราอยู่ที่เยื่อฐานทะเลสาบสุริยันจันทราครับ คือ เห็นด้วยตาเปล่าคือน้ำสวยมาก น้ำสวยมาก อันนี้แบบท้องฟ้าก็คือดี เมื่อกี้คือ เราก็ซื้อแว่นกันแดดไป หนึ่งอัน 250 หยวนก็ถือว่าดีแบบไม่ต้องแสบตาเพราะตอนนี้คือ แสงนี่คือแบบแสบตามาก
นอกจากนี้กล้าก็ยังไปเกาสงและไทเปอีกด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ถ่าย vlog ต่อเพราะว่าเพลียแดดครับ ถ้าสนใจก็ลองไปดู reel ใน IG ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันครั้งหน้าครับ